งูเก็งกอง ตำนานแห่งต้นกำเนิดงู จากเรื่องเล่าพื้นบ้านของเขมร ถึงที่มาที่ไปของต้นตระกูลงู ที่ทำให้เราได้รู้จักกับงูหลากหลายสายพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามช่องเรื่องเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นานมาแล้วสมัยนั้น งูเป็นเพียงงูเก็งกองชนิดเดียว เรื่องมีอยู่ว่า ยังมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ภรรยาชื่อนี มีลูกสาวชื่อเอ็ด โดยสามีออกไปค้าขายต่างบ้านต่างเมือง ประมาณว่าเดินทางไปนานแล้วไม่กลับมาสักที วันหนึ่ง นางนีผู้เป็นภรรยา คว้าขวานออกมาตัดต้นไม้ในป่าเอาไปทำฟืน จนไปเจอต้นไม้ขนาดที่เหมาะกับการทำฟืน นางจึงง้างขวานอย่างแรง ปรากฏว่าขวานหลุดจากด้ามลงไปที่รูต้นไม้ใหญ่ ซึ่งในรูนั้นมีงูเก็งกองตัวใหญ่อาศัยอยู่ เมื่อนางเห็นเข้า แทนที่นางนีจะกลัวและเพ่นหนีป่าราบ แต่นางกลับทำใจดีสู้งู บอกให้งูส่งขวานมาให้ เพราะนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของครอบครัวเธอ เมื่องูยักษ์ได้ยินดังนั้น ก็ยื่นข้อเสนอกลับไปว่า ถ้ายอมเป็นเมียข้า ข้าจะส่งขวานให้ แต่ถ้าไม่ยอม ข้าจะไม่ให้ขวานเจ้าหรอก ในตำนานบอกไว้อีกว่า นางนีเป็นหญิงเจ้าชู้ จึงตอบตกลง และยังบอกงูว่าตกเย็นแล้วจะให้ลูกสาวมาตามให้ไปหา สิ้นเสียงนางนีงูก็ส่งขวานคืนให้แต่โดยดี พอพลบค่ำนางนีผู้มั่นคงในคำสัญญากับงู แต่ไม่มั่นคงต่อสามีที่ออกไปทำมาหากินต่างถิ่น ก็ให้ลูกสาวมาที่รูงู และส่งเสียงว่า งูเก็งกองเอ๋ย นางนีให้มาตาม ครั้นงูได้ฟังก็เลื้อยลำตัวอันใหญ่โตออกจากรู ทำให้เอ็ดลูกสาวนางนีกลัวจนตัวสั่น แต่เพราะความกลัวแม่ดุมากกว่า จึงจำใจพางูไปที่บ้าน เมื่อถึงบ้านนางนี งูได้รู้ความจริงว่านางนีมีสามีแล้ว แต่ตอนนี้ออกไปค้าขายนอกเมือง ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อใด ดังนั้นทั้งสองจึงตกลงกันว่า ถ้าวันใดไม่ให้ลูกไปตาม ก็อย่ามาอย่างเด็ดขาด เพราะนั่นอาจหมายถึงสามีเธอกลับมาแล้ว ให้มาหาได้เฉพาะวันที่ให้ลูกสาวมาตามเท่านั้น เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองจึงร่วมหลับนอนกัน ฉากนี้ในหนัง งูกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม ร่วมหลับนอนกับเมียชาวบ้าน พอรุ่งเช้า งูก็กลับไปที่รังของตน พอตกเย็น นางนีก็ให้ลูกสาวไปพางูมา เป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นานวันเข้า นางนีก็ตั้งท้องกับงูผู้เป็นชู้ วันหนึ่ง สามีนางนีก็กลับมาจากการไปค้าขาย พอรู้ว่านางนีตั้งท้องก็ตกใจ อุเมอุเม ตัวเองไม่อยู่ ภรรยาตั้งท้องกับใครมา เมื่อเก็บความสงสัยนี้ไม่อยู่ สามีนางนีจึงแอบไปถามเอ็ดผู้เป็นลูกสาวว่า แม่เจ้าตั้งท้องกับใคร ด้วยความที่เอ็ดนึกสงสารพ่อ และไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมของแม่เท่าใดนัก ลูกสาวจึงบอกความจริงกับพ่อว่า แม่ตั้งท้องกับงูเก็งกองจ้ะ แล้วเอ็ดก็เล่าพฤติกรรมของแม่กับงูในช่วงเวลาที่พ่อไม่อยู่ให้ฟัง หลังจากได้ฟังฝ่ายสามีก็โกรธแค้นมาก กระทั่งวันหนึ่ง นางนีออกไปเยี่ยมญาติที่ต่างหมู่บ้าน สามีจึงวางแผนให้ลูกสาวไปตามงูเหมือนอย่างเคย โดยที่งูเก็งกองก็ไม่ได้เอะใจ เลยตามเอ็ดมาถึงบ้านนางนี ขณะที่สามีของนางนีถือดาบซุ่มรออยู่แล้ว ครั้นพองูเลื้อยผ่านประตูเข้าบ้าน สามีของนางก็ฟันคองูขาดทันที และตัดหางวางไว้ที่หิ้งนอกบ้าน เอาท่อนหัวไปไว้บนต้นพุทรา ส่วนตรงกลางลำตัวเอาไปถลกหนังเอามาทำแกงหม้อใหญ่ ครั้นนางนีกลับมาถึงจากการเยี่ยมญาติ เห็นแกงหม้อใหญ่ก็ถามลูกสาวว่าแกงอะไร ทำไมมันมากมายเหลือเกิน ลูกสาวตอบไปว่าแกงหมู ระหว่างที่ลูกสาวส่งแกงให้แม่ อีกาตัวหนึ่งบินมาเกาะอยู่ใกล้ๆ ก็ร้องออกมาว่า กากากล้อมแกล้มกินเนื้อผัวตัวเอง นางนีสงสัยจึงหันไปดูกา ก็เห็นหัวงูอยู่บนกิ่งพุทรา เธอเข้าใจทันทีว่าสามีงูของเธอตาย พลันความผูกพันระหว่างกันทำให้เธอถึงกับน้ำตาร่วงพรู สามีนางนีเห็นเข้าจึงถามว่า ทำไมน้ำตาร่วง นางนีรีบตอบว่าเห็นข้าวร้อนแกงร้อนก็คิดถึงลูกๆหลานๆจึงน้ำตาร่วง ถึงยังไม่ทันสิ้นคำอธิบายของนางนี กาก็ร้องออกมาอีกว่า กากากล้อมแกล้มกินเนื้อผัวตัวเอง หัวอยู่บนต้นพุทราหางอยู่บนหิ้ง สิ้นเสียงกา นางนีมองไปทางหิ้ง เห็นหางงูสามีตัวเอง นางพยายามเก็บอาการไว้ไม่แสดงความเสียใจให้เห็น แต่ฟากสามีนั้นเห็นอาการของนางนีก็มั่นใจมากว่าเรื่องที่ลูกเล่านั้นจริงแท้แน่นอน กระทั่งวันหนึ่ง สามีเห็นว่านางนีใกล้คลอดก็ออกอุบายชวนไปอาบน้ำสระผมให้เย็นใจในแม่น้ำ ครั้นถึงแม่น้ำขณะที่นางนีเตรียมตัวลงอาบน้ำสามีก็ใช้ดาบฟันลงที่ท้องของนาง จนทำให้งูออกมาจากท้องยั้วเยี้ยไปหมด แม้สามีของนางนีจะพยายามฟันลูกงูตายไปมาก แต่งูเหล่านั้นก็เลยเข้าป่าและหนีลงน้ำไปมากเช่นกัน ด้วยเหตุนี้งูจึงเกิดขึ้นมากมายในโลก เรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้ ส่วนเรื่องงูเก็งกองที่มีหญิงสาวมีผมเป็นงูที่เราคุ้นเคยจากภาพยนตร์ ก็เป็นเหตุการณ์ต่อจากนี้ ใครอยากฟังต่อเราจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ